สวัสดีครับวันนี้อยู่กับ WarZ PanNeeZ นะครับตอนนี้ไอ้มินแจกโปรโมชั่นของใหม่เลยนะครับ ของใหม่น่าจะเป็นโปรพันเลยนะครับ ของหมดนี้สามารถโพสต์ขอได้เรื่อยๆเลยนะครับ นี่นะครับของหมดไม่ได้ดี เซต500ก็จะเป็นเซตลุงนะครับส่วนเซตพันก็จะเป็นเซต ฟ้ามันมีปืน2,000อยู่นะครับวันนี้ผมจะมาเล่นปืน2,000นี่นะครับเซต โปรโตพัน แบบฮะ นี่หนึ่งหนึ่ง โอ้ยโอ้โหสี่สโมก9คน จะโดนลุมไหมเนี่ยตอนนี้ผมมาเล่นโซโล่นะครับ วอร์มมือรอแล้ว ซื้อลำกล้องก่อน
อันนี้ใครอ่ะ ฮัลโหลพี่
เฮ้ย
ยิงไก่
ไอ้นี่เหรอ
เออ
พี่ยูเหรอ
เออ ดิสดิสนี่ดิสนี่ดิส
เขา เดียมาดิเขาเดียมาดิ
อุ้ยน่าจะเป็นแคนนะเนี่ย
ดิสกูอยู่ดิส
เอ้ยอย่ายิงอย่ายิงอย่ายิงเขาอย่ายิงเขา
เอา ตายกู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 ตาย
อยู่ดิเหรอเดี๋ยวส่งลิงก์ให้เดี๋ยวส่งลิงก์ให้
น่าจะเป็นแคนนะเนี่ย โอ้โห
แล้วมันมาแล้วมันมาแล้วเจ๊เอาดิเอาดิ
โอ้โหเฮีย
เนี่ยมันอยู่เนี่ยมึงตามมาดิ
โอ้โห โอ้โห
ยิงมันดิ
มันจะเยอะไปได้วะนะ
ไอ้แล้วไม่ตีกูมานะกูจะรู้ไอ้เหี้ย
โอ้โห
เอาแล้วไง
เดี๋ยวส่งลิงก์ดิสให้
เออ
ยิงหัวตรงเม็ดเลยเมื่อกี้
ไม่ตีมันละครับ
เป็นเลข5
โอ้โห โอ้โหข้างล่างก็มีคน
เอาดิมันไปไหนแล้วมันไปไหนเนี่ยเอาดิ
อะไรวะน่ะ โอ้ เอ้ยแล้วมันเยอะเกินไปหรือเปล่า
มาเยอะแล้วออกไอ้เล่
ไอ้เหี้ย ตีกูตีทั้งเซิร์ฟเลยปะเนี่ย
กูสองคนเซิร์ฟเที่ยอะไรแม่งยังเปิดมองดูกูอยู่เลย
กูสองคนเหมือนกัน
กูบอกว่าน่าเกลียดไหม เล่นปืนเที่ยนี่ก็เล่นเลยนะ เล่นเลย เฮียเปิดทั้งมองเปิดทั้งโอ้โหปืนทุกอย่างเฮีย
สุดจัดไอ้เซิร์ฟนี้สุดจัดบอกเลย
กลับแบบพวก
เฮ้ยเฮ้ย
เฮียแบบป่าให้พวกกูสู้ไม่ได้อ่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
กูคอมขนาดไหนก็สู้แอดมินเซิร์ฟนี้ไม่ได้หรอก
โอ้ โอ้โห โอ้โห
อาวุธเซียนครบมืออ่ะ
โถมโถม
คนเฮียอะไรยังโอ้
ทำไมที่เจ๊
น่าจะเป็นแยกเป็นสองตีนะครับ
ฮะมึงตีอีกแล้วเหรอ
อ๋อ
แปลกๆนะ
ตอนนี้โดนชนะต่อ อะไรอะพวกใครไปขายแตกวะเนี่ย โอ้โห หัวหนึ่งหัวหนึ่ง ตาย
Double kill.
เอามิ เก็บโล่ก่อน โล่อึดนะเนี่ย
โอ้โหไอ้นี่ให้หมื่นด้วยนะกูเห็นนะเอาฮะ
เฮ้ย
เออ30,000นี่กันอีกแล้วบอกจะ
เ
พวกทุเรศไอ้เหี้ย
โอ้ มาเด้มาเด้เอามาเด้
มาเด้ เออมาเด้พ่อมึงสามตัวลุมกูเออดีเนาะมาเด้มาเด้เดี๋ยวเบิร์ดไอ้เหี้ย
เฮ้ยเฮ้ยผ่านกูจะแตก มาเด้มาเด้
มาเด้เหี้ยพวกมึงสี่ตัวเดี๋ยวกูเบิร์ด
ซีอะไรครับกูส่องเอง อุ้ยผันเพื่อนแตก ลูกเต้าเราไข่ไม่รู้แต่รู้ กูไปเอานะ โอ้ยเดี๋ยวว่าจะเป็นรับหมื่น เฮ้ยมันมาแล้ว มันมาแล้วมันเปลี่ยนเป้าหมายแล้วมันเปลี่ยนเป้าหมายแล้ว มันเปลี่ยนเป้าหมายมาเอากูละทีแทนแล้ว
Multi-kill.
อ๋อ อะไรพวกไข่ต่อพวกไข่วะเนี่ย เฮ้ย
ปืนเหี้ยอยู่
พวกไข่ต่อพวกไข่วะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยมันเปลี่ยนเป้าหมายมากูเฉยเลย
อ้าวกูมาก็ไม่มีใครไหวอ่ะตรงๆเหรอวะ
นี่อ่ะเดี๋ยวกูลอกไปดิเดี๋ยวกูลอกตกไปดิ อะไรอ่ะเอาหู
ชอบเลยแนวตรงอ่ะ
มาดิมาดิ มาดิขอเดียวได้ป่ะขอเดียวได้ป่ะขอเดียวเดียวเดียว
ได้วัดกูปะล่ะ
เฮ้ยมันจะปิดห้องมันจะปิดห้องกูขอเดียวเดียวเดี๋ยวกระโดดเข้ามาขอเดียวเดียวขอเดียวเดียว ขอเดียวดิขอเดียวดิ อะไรวะ นี่ก่อนแล้วกันโอ้โหเยอะเกินโอ้โห โดนโถมไป โดนโถมไปต่อไม้เลย ยิงหัวยิงหลังแม่งเลยโอ้ยระเบิดระเบิด จอดขอมีดหน่อยแล้วกัน ไม่มีมีดใช้
กูระเบิดดิ
อยากตบไอเลโอ้โหดูชื่อดิหูย
หิวกูดิในตัวกูเจ็บตัวกู5 เซตหิวดิ
โหวิ่งโคตรไว
กด F ใส่กล่องไอ้เพื่อน
เฮ้ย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 พันกูแตกพันกูแตกไอ้เหี้ย แล้วเหลือศูนย์ไม่ตายได้ไงวะ
ไอ้แค่นี้มันขึ้นมาได้ไงเนี่ย แปลกๆนะตอนแรกกูเห็นโดดไปชั้นล่างแล้วนี่
โอ้โหเยอะไปไหนวะน่า ยิงหลังฮักยิงหลังฮักยิงหลังฮัก รอแม็กรอแม็ก เฮ้ยไปดีกว่า เฮ้ย หัวหนึ่ง โอ้ยโอ้โหนั่นยิงหัวโดนหัวสี่น่ะ โอ้ย โดนหมาหนึ่งหนึ่ง หัวหนึ่งหัวสองโอ้ย
คนละ 10 เซตเลยเหรอไอ้เหี้ยโอ้แล้วเมื่อคืนกูยิงเซตเดียวกูยิงได้15 เซตอ่ะ
โอ้ยโอ้โหโอ้ย
20 เซตอ่ะ
โอ้ยตายเลยโอ้โห ไม่ไหวจริงๆ ไปแล้วฮะ